บ้านมาเลยคลองหลวงอะค่ะ
เลย อธิษฐานเลย
อันนี้ของลูกผู้หญิงค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ สองร้อย
ครับ
สองร้อยบาท
เอฟเอาที่เขียนมาหน่อย
ค่ะ
ไปเลยครับป๋าไปเลยครับพี่ป๋าเป็นอะไรมา
ผ่าหลังสามครั้งแล้วครับ
พาหลังสามครั้ง
พี่อะไรถ้าหนูจะมาอีกหนู
ได้เลย
โทรมาจอง
แล้วป๋ามาคนเดียวเหรอ
ค่ะ
เพื่อนขับมอเตอร์ไซค์มาให้
อ๋อดีดีดี
โอเค
คุณเพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
ขาอยู่ข้างนอกครับ
อ๋อโอเค
ขาคอผม
มามาหันหลังมาป๋านี่
เวลาเราไปทำบุญเราก็เอ่ย
มันมันปวดตรงไหนมันเดินไม่คล่องหรือยังไงป๋า
หลัง ตะโพกเข่า
ปวดเหรอ
ครับ
มาหันหลังมา
ไปไปที่ไหน
นี่ขาไปเลยนะ
ไปคลองหลวง
ถ้านั่งถ้านั่งลุกไม่ได้เลย
เอาเข้าใจเข้าใจ
วัดธรรมกายก็ได้ค่ะ ค่ะ
เอาผมขออนุญาตเอา
ค่ะอยู่อยู่แถวนั้น
ลงไปเวียทานนะ
ได้ครับ
เอาเอาเท้าวางหน่อยนะป่าเนาะ
ได้เลยครับครับ
อ่ะเอาลูกอมมาให้ผมนะป่าเนาะ
อืม
เดี๋ยวอัดพลังให้นะป่านะ
ครับ
ไปทำสักสามร้อยก็ได้
ครับ
นะฮะ ซื้อมะพร้าวอ่อนอย่างเดียวเลยนะ
ครับ
ถวายพระสงฆ์นะป่านะ
ค่ะ
ขอแก้บน มดปวกงู ผีไตโหง
ครับ
พญานาคดำด้วยเจ้ากรรมในเวรทั้งหมดด้วยป่าไปพูดแค่นั้นแหละนะ
นั่งรอข้างในจะได้ได้ไม่ร้อน
ครับ จดให้ผมด้วยนะครับอย่าลืม
ค่ะเดี๋ยวไปเรียกเขาก็ได้
จ้ะเดี๋ยวจดให้นะให้สินแสท่านจดให้นะ
ครับ ครับ ขาชามือไม้ชาหมดผมเนี่ย
พญา
ชาครึ่งชาครึ่งตัว
ไม่เป็นไร ผมเสกให้ทั้งตัวแหละป่าเนาะ
ครับ
พญานาคพญานาคหยอดกันบ้านให้ทัน
นอนคืนก็ทรมานไม่ไหว
โอ้ดีแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว เอ้าป่าเดินเลยโล่งแล้ว
ตรงกลาง
นี่เดินเลยป่าดีเก่งลุกตรง เยี่ยม ไปเลยป่าเดินออกเลย เดินตรงไปเลยยาว เอาเป็นไงป๋าลงไหม
ลงขึ้นเยอะครับ
เออศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออป๋าเดี๋ยวไปทำบุญเนาะนะ
แต่ปวดนี่อะแต่ตาผมมองดีผ้า
เออเอาอธิษฐานสิอธิษฐานยังหันเลยหันทางนู้นไม่ต้องนั่งแล้ว นั่นน่ะ เออวางที่ตาเลย
สะโพกยังปวดอยู่
อ่ะ ทำเบาๆนะ
ครับ
เออทำแรงไม่ได้นะ อืมอ่ะดีแล้วโล่งไหมตาโล่งไหมอืมยังไง
ครับลงขึ้นครับ
จ้ะตาศูนย์ถึงร้อยโล่งขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เก้าสิบครับ
เออดีแล้วรีบทำบุญนะป่านะวันหลังมาซ้ำได้นะ
ครับผม ครับผม
จ้ะโชคดีเดินทางปลอดภัยป่ะกลับบ้านมีโชค.